สวัสดีครับกลับมาพบกับรายการ Ultra Soul Review กันอีกครั้งแล้วนะครับผมอ่าก็วันนี้นะฮะตามสัญญานะครับผมที่เว้นไปสักระยะหนึ่งนะที่เคยโหวตไว้ในไลฟ์นะครับผมว่าใช่รีวิวอะไรก่อนเป็น Evo Truster ที่ชนะไปนะครับผมอันนี้ก็เลยต้องมาทีหลังนะฮะก็เป็นเจ้านี่เลยครับผม Ultra Replica คือชื่อมันอ่ะมันจะใช้ชื่อว่า Ultra Replica Ultraman Taro ห้าสิบ Anniversary Set ไม่ใช่ Ultra Replica Ultra Badge 50ปี Set นะมันจะไม่มีชื่อ Ultra Badge ในนี้เลยนะครับผมมันจะมีอยู่ในชุดแรกที่เป็นออกมาก่อนหน้านี้เมื่อห้าปีที่แล้วที่เป็น die-cast ทั้งอันแต่ไม่มีเสียงกับแสงนะฮะอันนั้นผมก็ไม่ได้จัดมานะเพราะว่าถ้ามันมีแค่นั้นอะเล่นอันอื่นก็ได้อันที่มันไม่มีเสียงกับแสงแบบเป็นพลาสติกก็ได้ไม่จำเป็นต้องเป็นเหล็กอะไรขนาดนั้นนะฮะแต่ว่าความเจ๋งอันนั้นมันแถมข้อมือ King Bracelet มาด้วยนะครับผมแต่ว่าชุดนี้จะล้ำขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนะฮะเป็นที่ถกเถียงกันเลยที่หลายคนตั้งคำถามกันนะครับว่าเฮ้ยลูกเล่นพวกนี้ถ้าทำเป็น replica มันจะทำให้เป็นแสงเสียงยังไงนะและนี่คือคำตอบนะจริงๆมันทำมาตั้งแต่อุลตร้าเซเว่นแล้วล่ะนะและนี่คือการต่อยอดนะฮะล่าสุดเลโอที่กำลังจะมาในเดือนมกราปีหน้าก็นั่นแหละและคาดว่า S น่าจะไม่นานหรือหลายๆตัวที่หลายคนคิดว่าไม่น่าจะทำได้เนี่ยถ้าเขาทำออกมาลักษณะเนี่ยน่าจะเป็นไปได้หมดแล้วนะก็รอดูต่อไปแล้วกันนะครับผมเอาโอเคฮะวันนี้เราก็จะมาถึงยอมยุคสุดหล่อของเรากันนะฮะ Ultra Bass นะครับผมก็จะเป็นเซตนะฮะซึ่งจะมีอะไรบ้างก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมซึ่งสำหรับ packaging ก็โอ้โหถ้าเทียบกันกับอันเก่ามันจะรุ่นเก่าอะนะมันจะเป็นตัวใหม่แล้วยืนอยู่แต่อันนี้มันจะเป็นแบบคลาสสิกฉาก cutscene เลยก็จะมีความแตกๆนิดนึงมีขุยๆน้อยนิดนึงนะแต่มันก็เก่าแล้วอะนะครับผมไม่เป็นไรนะถือว่าเท่ดีนะฮะยอมยุคสุดหล่อนะครับผมรายละเอียดก็ไม่มีอะไรมากนะนี่สัญลักษณ์หน่วยเซตเอ้ยหน่วย Z ดิ <laughs> มันเรียกว่า Z นะครับผมมาเรามาเริ่มแกะกันนะฮะปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่นะฮะในเซตก็จะมีประมาณนี้นะครับผมก็จะมีเป็นเหมือนในเรื่องมันคือหัวเข็มขัดนะแต่เนี่ยเป็นลูกเล่นหลักของมันเลยนะก็จะมีอุลตร้าแบสแล้วก็ฐานแล้วก็ที่ติดกับข้อมือไม่เชิงข้อมือนี่ไหล่นะซึ่งอันแรกอ่ะมันไม่ได้ทำมาแบบให้ติดไหล่ได้แล้วเหมือนหลายคนเรียกร้องกันนะว่าทำไมไม่ทำแบบนั้นเขาก็เลยแถมวันนี้มาให้ซึ่งตอนประกาศอันนี้ครั้งแรกเขาก็ไม่ได้บอกนะว่าจะมีไอ้นี่นะฮะก็ไม่รู้เขากักหรืออะไรนะจนกระทั่งหลังๆก็บอกว่าเออมันมีสามารถชวนชิ้นส่วนที่สามารถติดกับไหล่ได้นะก็ออกเป็นแบบนี้ถือว่าฉลาดดีแล้วก็มีนี่ฮะใส่ข้อมือคาดว่าน่าจะมีเหลือพื้นที่แล้วก็เลยเอามา <laughs> ติดไว้ตรงนี้นะครับผมอ่ะก็เอามาเริ่มประกอบกันนะฮะเอาตัวหัวเข็มขัดออกมาก่อนจึ๊บนี่นะฮะอ่ะหลักๆเลยเราก็เอาตัวอุลตร้าแบสออกมาก่อนนะฮะเพื่อนำประกอบกับฐานนะครับผมอืมนะฮะก็เป็นพลาสติกทั้งอันเนาะนี่นะฮะโอเคเดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับผมเอาฐานออกมาก่อนจึ๊บนี่ ฐานก็ไม่ยากนะฮะ ประกอบแบบนี้ จึ๊บ อ่า แล้วก็มันจะมีที่วาง นี่ วางไปแบบนี้เลยนี่นะครับ เรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็จะตั้งโชว์ได้สวยงามเลยรอบๆนะครับผม ใครที่มีอะไรตั้งข้างๆก็จะสวยเลย อันนี้ก็น่าจะตั้งไว้คู่กับหัวเข็มขัดนะ หรือไม่ก็ใครมีฟิกูอาร์ตหรือสปาร์คดอลอะไรมาตั้งก็สวยงาม หรือบูเล่หรืออะไรก็ตามใจเลย อ่า โอเคครับ รายละเอียดของ Ultra Badge ตัวนี้นะครับผมก็เรียกได้ว่ามันอาจจะไม่ได้เหมือนในหนัง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ถ้าเทียบกับรุ่นที่มันออกมาก่อนหน้านี้ ห้า ปีที่แล้วนะฮะ หรือรุ่นที่เป็น prop แบบหนึ่งต่อหนึ่งเหมือนในหนังเป๊ะๆ ซึ่งขนาดอะใช่ครับผม แต่ว่าความบางความเหล็กอะมันจะไม่ใช่เท่าไหร่ มันจะไปเหมือนกับรุ่น Candy Toy ที่แถมมากับแหวนเลโอมากกว่านะ เดี๋ยวขึ้น insert ให้ดูนะครับผม แต่ว่าเขาจะเน้นที่ลูกเล่นนะฮะ แต่ว่าไซส์อาจจะเล็กลงมาหน่อยกับพวก Candy Toy พวกนั้นนะฮะ แล้วก็นี่นะฮะ ความงอโค้งนะฮะ ซึ่งถ้าเป็นรุ่นที่ออกมาก่อนหน้านี้ทั้งหมดนะ เท่าที่ผมสังเกตนะ มันจะตรงหมดเลย แต่อันเนี้ย อันนี้ผมจำได้ มันจะมีบางตอนที่มันจะติดอยู่ตรงไหล่ของโคทาโร่ แล้วมันจะงอๆแบบนี้ ด้วยความที่ในหนังมันเป็นเหล็กแบบบางๆอ่ะ ติดนานๆอาจจะงอได้ เขาก็เลยอิงจากตรงนั้นมานะ เป็นรายละเอียดที่ถ้าเป็นของเล่นอ่ะ มีแค่รุ่นนี้ที่เป็นอย่างนี้ ซึ่งมันก็เออสมจริงและคลาสสิกไปอีกแบบนึงนะฮะ อืม แล้วก็ด้านหลังนี่นะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นตัวจับสัญญาณนะ ไว้เล่นกับหัวเข็มขัดนะครับผม แล้วก็นี่เป็นปุ่มกด กดได้เลยนะ ก็จะรับสัญญาณตรงนี้ แสงก็จะไปดังที่หัวเข็มขัดนะ ซึ่งก็ล้ำดีนะฮะ อืม เดี๋ยวลูกเล่นเดี๋ยวให้มาว่ากัน ด้านหลังก็จะโล่งๆแบบนี้นะฮะ ซึ่งเวลาติดกับหัวไหล่เนี่ย มันต้องใช้คู่กับอันนี้นะฮะ นี่นะครับผม อืม มันคือยังไงก็มาดูกัน มันจะมีสายแบบนี้ ซึ่งก็ยาวพอสมควรนะฮะ นี่นะครับผม อืม นี่ก็คล้องไปเลย อย่างนี้นะฮะ ง่ายๆนะครับผม จึ๊บ อืม แล้วก็เราปรับขนาดเราเองตามไหล่เรานะฮะ อืม เนี่ยนะฮะ แล้วก็วางไปตามนี้ มันจะเป็นช่องข้างล่างตรงนี้นะฮะ ใส่เข้าไปได้เลย อืม นี่ดังกึก แบบนี้ก็เป็นอันเรียบร้อยนะ ซึ่งที่แรกผมก็สงสัยว่ามันจะติดยังไงนะ เพราะว่าตอนแรกเขาให้เห็นด้านหลังมันก็โล่งๆแบบเนี้ย อืม สุดท้ายก็เออมาคล้องกับตรงรูตรงนี้ แล้วมีเหมือนแง่งแหลมๆตรงนี้ให้ ให้เสียบเนี่ย ตามตรงข้อตรงเนี้ย เนี่ย เออ ก็ถือว่าฉลาดดีนะครับผม ปึ๊บก็ใส่ง่ายถอดง่ายนะฮะ แต่ว่าเวลาเราแบบเราเดินหรือเราใส่ออกงานอะไรเนี่ยระวังนิดนึงอาจจะหลุดได้ แต่มันก็มีความแน่นหนาของมันอยู่เหมือนกันนะฮะ อืม แต่มันก็ด้วยความที่มันไม่ได้มีอะไรล็อกแบบล็อกมากอ่ะ ก็คือดึงออกก็ดึงออกได้อ่ะนะ ก็ระวังหน่อยแล้วกันนะครับผม โอเค ต่อไปนะครับผมหัวเข็มขัดของหน่วย Z นะครับผมก็สวยงามดีนะฮะทีแรกก็ไม่นึกไม่ฝันว่าเขาจะทำเป็นหัวเข็มขัดแบบนี้เพราะ ก่อนหน้านี้ของเซเว่นมันจะเป็นไอ้อะไรนะเขาเรียกเหมือนเป็นไอ้ monster ที่เก็บแคปซูลเรียก monster ให้ลูกเล่นหลักไปอยู่ที่อันนั้นอันนี้ก็เลยเอาหัวเข็มขัดมาซะเลยผมก็เลยคาดเดาว่าตัวหลังจากเนี้ยน่าจะเป็นหัวเข็มขัดกันหมดที่ไหนได้พอเป็นเลโอปั๊บไม่เอาสัญลักษณ์ตัวหน้าท้องเลโอมาใส่ซึ่งก็แบบเฮ้ยโหก็เฟี้ยวดีคาดไม่ถึง นะฮะงั้นก็เดี๋ยวอันนั้นเดี๋ยวค่อยรอดูนะครับผมอันนี้เนี่ยก็ตามรายละเอียดมันจะเหมือนไม่มีอะไรมากนะก็คือเป็นเหลี่ยมๆนะฮะแค่นี้ลูกเล่นหลักสวิตช์ปิดเปิดอยู่ตรงนี้ใส่ฐานกระดุมสามก้อน แอล อาร์ สี่ สี่ เปิดด้วยขันน็อต นะแล้วก็เป็นที่เหน็บ นะฮะมันจะไม่ใช่มีสายแถมมานะก็คือเหน็บกับกางเกงได้เลยนะหรือหาเข็มขัดอะไรมาโมซะหน่อยให้มันเหมือนเป็นสายยาวๆของหน่วย Z หรือคอสเพย์ไปเลยก็ได้ นะครับผมก็ประมาณนี้ นะแล้วนี่ปุ่มกด นะสองปุ่มนะครับผมก็หน้าที่แตกต่างกันไปแล้วก็นี่ฮะที่ปล่อยสัญญาณ ถ้าจะพูดให้ถูกคือ Ultra Badge กดแล้วมันจะดังที่ตัวนี้แสดงว่าอันเนี้ยที่รับสัญญาณไอ้นั่นน่ะตัวปล่อยสัญญาณออกมาโอเคประมาณนี้ยังงงกันไปใหญ่ นะเอาเป็นว่ากดที่นั่นดังที่นี่จบที่กดแล้วมีลูกเล่นในตัวมีแค่สองปุ่มนี้ นะฮะ อ่าโอเคครับผมรายละเอียดผ่านไปนะทีนี้ก็มาถึงลูกเล่นหลักของเราดีกว่านะครับผมว่ามีอะไรทำอะไรได้บ้างนะฮะมาเริ่มเปิดสวิตช์กันเลย นะอ่ะเปิดไว้แล้วนี่ว่านะฮะถ้าเปิดก็คือดันสวิตช์ไปตรงปุ่มตรงนี้นะครับผม หลายคนเคยได้ยินคำนี้ไหมภาพที่มีเสียง แต่อันเนี้ยมันคือ เสียงที่มีเสียงบรรยาย <laughs> ถ้าใครที่ทันรุ่นนะต่อยสักภาคนะก็จะเป็นเสียงประมาณว่าฟู่ฟ้าฟู่ฟ้าแบบนี้เป็นการมาถึงของหรือปรากฏตัวของยอดมนุษย์สุดหล่ออุลตร้าแมนทาโร่อะไรประมาณนี้โอ้โหคิดถึงจังเลยเวลายินเสียงนี้นะก็จะเป็นเสียงเปิดเรื่องของอุลตร้าแมนทาโร่นั่นเอง นะครับผมอ่ะก็ต้องบอกว่า มันมีสองโหมดนะมันจะมีแค่โหมดนี้นะไอ้เปิดซีเฉยๆเนี่ยคือโหมดธรรมดานะครับผมอ่ะโอเคทีนี้ทำอะไรได้มั่งนะฮะก็มาดูที่ปุ่มตรงนี้ ปุ่มสองปุ่มตรงนี้เนี่ยหน้าที่ก็จะไม่เหมือนกันถ้าเป็นปุ่มนี้ลองกดดู อ่า ก็จะเป็นเสียงขั้นตอนก่อนการแปลงร่างซึ่งก็จะ ปรากฏในหนังนะอย่างเช่นเสียง ไอเสียงฟิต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 แบบเนี้ยมันคือเสียงตอนมันจะมีบางตอนที่เวลาโคทาโร่เขาจะแปลงร่างเขาจะกระโดดหรือว่าลอยอยู่บนกลางอากาศแล้วเหมือนตีลังกาด้วยตัวเองไม่ใช่แปลงร่างแล้วนะเป็นร่างคนอย่างแล้วตีลังกามันจะเป็นเสียงแบบเมื่อกี้แล้วก็แปลงร่างซึ่งก็มี นะส่วนอีกอันหนึ่ง อ่ะอันนี้ชัดเจนกันดีคือเสียงสัญญาณเตือนที่ Ultra Badge นะฮะ <laughs> นะต่อยก็จะพากว่าได้สัญญาณแล้วนะในขณะที่ต้นฉบับก็ไม่ได้พูดอะไรนะอะไรประมาณเนี้ยนะฮะแล้วก็อีกอันหนึ่ง อันนี้ต้องเป็นคนที่อินต้นฉบับหรือว่าอินภาคแบบรุ่นหลังของไทก้านะที่ภาคโดยน้าหนึ่งนะครับผมโคทาโร่เนี่ยเวลาแปลงร่างเขาจะโกนว่าทาโร่เฉยๆ นะถ้าเกิดเป็นของน้าต่อยมันจะเป็นยมยุทธสุดหล่อแปลงกายสุดเท่อะไรก็ว่าไปนะฮะ อ่ะก็จะวนประมาณนี้ อ่าประมาณนี้นะฮะอ่ะอีกอันนึงปุ่มฝั่งนี้นะครับผม อืม <laughs> ชอบไปตัวเนี้ย เอาเป็นว่ามันคือการกดไล่เสียงสัตว์ประหลาดไปเรื่อยๆผมไม่มั่นใจว่ามีกี่ตัวแต่มันเยอะมาก อ่าประมาณนี้แล้วกัน เฮ้ยถึงตัวไฮไลท์พอดีเลยเบิร์ดดอนนะจำได้ตัวนี้นะฮะก็ประมาณนี้แหละนะครับผมทีนี้ กดค้าง ปุ่มนี้นะกดค้างจะเป็นอีกลูกเล่นหนึ่งนะครับผม อืมเป็นเสียงเพลงนะซึ่งขอหยุดไว้ก่อนนะฮะเสียงเพลงลิขสิทธิ์ตัวเก่าๆนี่มันค่อนข้างจะแรง นะกดค้างครั้งหนึ่งจะเป็นเสียงเพลงกดอีกครั้งหนึ่งจะหยุด นะแล้วทีนี้กดอีกครั้งเนี่ยถึงจะรันต่อนะครับผม อ่าก็จะเป็นเสียงก่อนการแปลงร่างนะฮะก็จะมีอยู่ สองสาม เพลงเนาะ ผมชอบเพลงเนี้ย เพลงของพี่น้องอุลตร้านะฮะ อ่าวนแล้วประมาณนี้สำหรับเสียงเพลงนะฮะซึ่งก็ประมาณนี้สำหรับลูกเล่นตรงนี้เอ๊ะเดี๋ยวไอ้ปุ่มนี้กดค้างแล้วมีผลอะไรเปล่าวะ อ๋อเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนโหมดการแปลงร่าง ก็คือมันจะมีประมาณสามเสียง อ่า นี่คือเสียงที่สาม อ่า นี่คือเสียงแรกนะฮะ ตามเสียงฟิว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 นี่แหละนะครับผมก็คืออันนี้วนเป็นเสียงแรกแล้วนะฮะ โอเค ประมาณนี้ อ่ะ เริ่มที่แบบปกติก่อนนะครับผมก็คือนี่แหละ นะฮะ เสียงแรกนะครับผมก็นี่เอา Ultra Badge มานะฮะ จะแปลงร่างก็กดตรงนี้ นะฮะ เพื่อความ สมจริง มันจะรันถูกป่าวะ อ่า ได้สัญญาณแล้ว อืม ประมาณนี้ ประมาณนี้นะ กดปุ่มด้านหลังก็คือเป็นเสียงแปลงร่างเลยนะ เสียงจะดังมาจากตัวนี้นะฮะ ทีนี้ทำอะไรได้อีกนะครับผมก็กดไปเรื่อยๆก็จะเป็นเสียงร้องนะฮะ อ่า ก็จะประมาณนี้นะฮะ มันคือการกดเสียงร้องแล้วก็เสียงกระโดดสลับกันนะ ทาโร่ในเรื่องคือสู้ต่อยเตะกระโดดเยอะอยู่แล้วนะครับผม ทีนี้กดค้างยังมีผลอะไรไหม อ่า ไม่มีนะฮะ มันจะไม่ใช่การแบบปล่อยลำแสงนะ มันต้องมากดที่ตรงนี้นะ ถ้าจะปล่อยลำแสงก็ใช้ท่าไม้ตายนะครับผม อันทีนี้หลังแปลงร่างแล้ว ตรงนี้จะมีผลอะไรไหมปุ่ม ก็เดี๋ยวลองดู ยังเหมือนเดิม นะ ยังเหมือนเดิม กดค้างเสียงร้องเพลง แล้วก็กดครั้งเดียวจะเป็นเสียงสัตว์ประหลาดเหมือนเดิม ทีนี้ตรงนี้เนี่ยจะเปลี่ยนไปนะฮะ ถ้ากดครั้งเดียวจะเป็น อืม อันนี้ใช้ท่ากระโดดเตะอะไรนะ สวอลโลคิกมั้งจำไม่ผิด ก็จะเป็นท่าไม้ตายแล้วนะฮะ อ่า ประมาณนี้นะครับ วนแล้วนะฮะ นี่เรากดค้างดูดิ อ๋อ นี่ Color Timer แล้วก็มาเล่นเป็นคอมโบได้นะ แบบ สู้กับสัตว์ประหลาดตัวไหนอยู่ จะให้เป็นเสียงเพลงคอไปก็ได้ แล้วก็ใช้ท่าไม้ตายได้ด้วย ซ้อนกี่เสียงวะเนี่ย อ่า ก็จะประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวหยุดก่อน อ่า Color Timer ก็จะรันดังไปเรื่อยๆนะครับผม อ่า ทีนี้จะคืนร่างทำยังไง คือร่างคือกดปุ่มตรงนี้พร้อมกันนะ จะเป็นเสียงแบบนี้ อืม คือเสียงเหาะนั่นเองนะครับผม อ่า ทีนี้ลองเสียงแปลงร่างอีกเสียงหนึ่งนะฮะ คือการกดตรงนี้ค้าง อ่า เป็นเสียงแบบที่สองนะครับผม แล้วก็มาเริ่มกดแปลงร่างกัน เพื่อได้อรรถรส อ่า มันคือการแปลงร่างแบบแปลงร่างพอมาถึงพร้อมกระโดดอ่ะ ซึ่งหลายๆตอนเราก็เห็นอย่างนั้นนะครับผม เออ ก็เฟี้ยวดีนะ ทีนี้ถามว่ายังไงต่อ มันไม่มีอะไรครับ คือแค่เปลี่ยนเสียงแปลงร่างแค่นั้น ที่เหลือลูกเล่นเหมือนเดิมหมดนะ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง อันนี้ก็คือร่างเลย อ่า ต่อไปกดเสียงที่สามกัน อ่า เวลาจะเปลี่ยนเสียงแปลงร่างเนี่ย ต้องกด คือเวลาแปลงร่างทิ้งอ่ะ เวลาคือร่างอ่ะ มันจะรันกลับไปเสียงแรก เราต้องกดปุ่มนี้รันต่อไปเพื่อไปถึงเสียงที่สามนะ ไม่ใช่กดต่อไปเลยนะ ต้องฟังเสียงฟิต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 ของมันด้วยว่าดังกี่ครั้งนะ เมื่อกี้ดังสามครั้งคือเสียงที่สามนะครับผม มา มาเริ่มแปลงร่างกันนะฮะ โอเค เพิ่มอรรถรสเหมือนเดิมอ่า อันนี้จะไม่ผิดน่าจะเป็นเสียงแปลงร่างในตอนที่หนึ่งเลยนะครับผม อ่า แล้วที่เหลือเหมือนเดิมฮะ ลูกเล่นเหมือนเดิมนะครับผม อืม เอาจริงๆลูกเล่นไม่มีอะไรมากนะ อ่ะ ก็หมดแล้วสำหรับเสียงแปลงร่างและเสียงท่าไม้ตายอะไรหลักๆพวกนี้นะฮะ ทีนี้มันจะมีอีกโหมดหนึ่งก็คือ เนี่ยโหมดโปรดผมอะ โหมดแปลงร่างอิสระนะฮะ ก็คือปิดสวิตช์ก่อนปุ๊บ แล้วให้กด ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกจะปุ่มใดก็ได้นะ เดี๋ยวลองปุ่มนี้ดูก่อน อ่ะ มันจะเป็นเสียงวิ่งแค่นี้เลยนะ ลองดูอันนี้บ้างดิ อ่ะ เหมือนกันนะฮะ ปุ่มไหนก็ได้ กดปุ่มเดียวนะ แล้วค่อยกดเปิดสวิตช์นะฮะ ถึงจะมีเสียงวิ่งแล้วก็เปลี่ยนโหมดได้เลย อืม แค่นี้ สองปุ่มพร้อมกันผมเคยลองแล้วไม่มีผลนะฮะ มันจะเป็นเหมือนโหมดแรกปกตินั่นแหละนะครับผม อ่ะ โอเค ทีนี้มาลองดูกันแปลงร่าง อ่าลองดูดิ อันนี้ยังเหมือนเดิม อ่าเสียงสัตว์ประหลาดจะหายไปแล้วมันจะมีแต่เสียงร้องเพลงอย่างเดียวแล้วนะฮะทีนี้เวลาจะแปลงร่างเนี่ยไม่ต้องคืนร่างแล้วกดต่อได้เลย แต่ข้อเสียคือมันจะมีแค่เสียงแปลงร่างแบบเสียงเดียวนะฮะ กดค้างก็ไม่มีเสียง Color Timer นะฮะ อ่าก็ประมาณนี้นะฮะเข้าใจตรงกัน อ่าครับผมนี่ก็เป็นเรื่องทั้งหมดทั้งมวลของ Ultra Replica อุลตร้าแมนทาโร่ห้าสิบปีชุดห้าสิบปีหรือชุดห้าสิบ Anniversary Set นะหรือ Ultra Badge ชุดห้าสิบปีนั่นเองนะแล้วแต่จะเรียกนะก็ถือเป็น service ที่ดีนะนะการทำเรื่องแบบนี้นี่คือมันเป็นอะไรที่แบบตามยุคตามสมัยมากๆนะจากที่น่าจะเป็นความฝันของรุ่นแบบ ถ้ารุ่นพี่ๆเราก็ก็น่าจะได้ดีระดับหนึ่งเพราะว่าเขาน่าจะโตมากับการเล่นที่แปลงร่างอันนี้แบบไม่มีเสียงอะแต่พอมาถึงยุคนี้แล้วมันทำได้ นะฮะนะส่วนรุ่นเราก็เก็บไปเพราะเราชอบเหมือนกันอย่างผมนี่ก็รักมากอุลตร้าแมนตัวนี้นะฮะยอมนุสุดหล่อนะครับผมจริงๆตอนประกาศที่แรกก็จะทำรุ่นห้าปีที่แล้วก็จะจัดแล้วล่ะแต่มันแบบอย่างที่บอกกันมันไม่จำเป็นก็ได้อะตอนนั้นก็ประหยัดตังค์ด้วยนะแต่รุ่นนี้ไม่ได้ว่าต้องจัดนะก็ถือเป็นจะว่าเป็นตัวท็อปของ Ultra Badge ตอนนี้เลยก็ได้นะถ้าจะนับเสียงด้วย นะเพราะจริงๆมันก็มีรุ่นที่แบบอาจจะแพงกว่านี้แต่ว่าจะไม่มีเสียงแต่จะเหมือนในหนังมากแล้วก็มีที่เหมือนเข็มกลัดจริงๆอะไรอย่างเงี้ยนะก็เลือกตามสบายเลยถ้าเป็นรุ่นโชว่าที่แปลงร่างจะมีหลายแบบให้เลือก นะครับผมโอเค นะฮะอ่ะก็สำหรับนี้ก็ไอเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากนะที่ติดตามตั้งแต่ต้นจบนะฮะชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ take care กด subscribe ชอบใจไปกดไลค์เพจนะฮะสวัสดีก็เอาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ